รีวิวพระวจนะ
พบกับรายการรีวิวพระคัมภีร์นะคะเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจภาพรวมของพระธรรมแต่ละเล่ม วันนี้จะรีวิวในพระธรรมปฐมกาล นะคะเขียนขึ้นโดยโมเสสสาระสำคัญก็คือจุดเริ่มต้นนะแล้วก็เขียนในช่วงเวลาปีก่อนคริสต์ศักราช 1445 ถึง 1405 เราจะสำรวจแล้วก็รีวิวพระธรรมปฐมกาลนะคะปฐมกาล 50 บทแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะคะส่วนแรกในบทที่ 1 ถึง 11 เสนอภาพกว้างของจุดเริ่มต้นของมนุษย์ตั้งแต่อาดัมถึงอับราฮัม และก็มุ่งเน้นเหตุการณ์สำคัญ 5 เหตุการณ์ในช่วงบทที่ 1 ถึง 11 ก็คือ 1. การทรงสร้าง พระเจ้าสร้างทุกสิ่งรวมถึงอาดัมเอวาผู้ซึ่งพระเจ้าให้อาศัยในสวนเอเดน ปรากฏในบทที่ 1 และ 2 และก็เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือการล้มลงโดยการล่วงละเมิดของอาดัมเอวาพวกเขาได้นำคำสาปแช่งแห่งบาปและก็ความตายเข้ามาในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ปรากฏในบทที่ 3 นั่นเอง เหตุการณ์ที่ 3 คาอินและอาเบลนะซึ่งกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งแรกที่เกิดขึ้น ปรากฏในบทที่ 4 และบทที่ 5 เหตุการณ์ที่ 4 น้ำท่วมใหญ่ โลกในสมัยโบราณเสื่อมทรามอย่างมาก เมื่อถึงสมัยโนอาห์จนพระเจ้าต้องทำลายโดยให้น้ำท่วมใหญ่และทรงไว้ชีวิตโนอาห์และครอบครัวของเขาที่เป็นคนชอบธรรมที่เหลืออยู่ ปรากฏในบทที่ 6 และบทที่ 10 นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ 5 เหตุการณ์หอบาเบลนะเมื่อโลกในยุคหลังน้ำท่วมรวมกันนับถือรูปเคารพและก็กบฏต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาสลายตัวนะทำให้วัฒนธรรมและก็ภาษาของเขาแตกออกเป็นส่วนๆและทำให้เชื้อสายมนุษย์กระจัดกระจายไปทั่วโลก ปรากฏในบทที่ 11 นะคะ แล้วก็ในส่วนบทที่ 12 ถึง 50 นะคะ เราจะได้เห็นบันทึกจุดเริ่มต้นของคนฮีบรู แล้วก็มุ่งเน้นที่พระประสงค์ของพระเจ้าแห่งการทรงไถ่ของพระองค์ เมื่อพระเจ้าเรียกอับราฮัมในบทที่ 12 และปฏิสัมพันธ์ของพระเจ้าโดยพันธสัญญาของพระเจ้ากับอับราฮัม แล้วก็ลูกหลานของอับราฮัม ก็เกิดเป็นจุดเริ่มต้นนะในการทำให้พันธสัญญาหรือว่า พระประสงค์พระเจ้าสำเร็จเกี่ยวกับการทรงไถ่แล้วก็การทรงไถ่ในประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นจริงปฐมกาลจบลงที่การสิ้นชีวิตของโยเซฟและการตกเป็นทาสของอิสราเอลในอียิปต์นะคะซึ่งใกล้จะมาถึงนะคะแล้วก็ลักษณะพิเศษ 7 ประการนะคะของพระธรรมปฐมกาลนะคะที่จะทำให้เราได้เข้าใจภาพรวมของพระธรรมปฐมกาลมากขึ้น ลักษณะพิเศษประการแรกเป็นหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ที่ถูกเขียนขึ้น แล้วก็บันทึกจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์มนุษย์ จุดเริ่มต้นของเรื่องของบาป จุดเริ่มต้นของคนฮีบรู และก็จุดเริ่มต้นของการทรงไถ่ลักษณะพิเศษที่ 2 ประวัติศาสตร์ในพระธรรมปฐมกาลกินเวลายาวนานนะคะมากกว่าเรื่องราวทั้งหมดในพระคัมภีร์รวมกัน กล่าวคือนะคะเริ่มต้นจากมนุษย์คู่แรกแล้วขยายวงกว้างในยุคก่อนน้ำท่วม จากนั้นลดวงแคบเข้ามาสู่ประวัติศาสตร์คนฮีบรู ซึ่งเป็นหนทางของการทรงไถ่ที่ถูกกล่าวถึงตลอดเนื้อหาที่เหลืออยู่ในพันธสัญญาเดิม ลักษณะพิเศษที่ 3 ปฐมกาลเปิดเผยว่าจักรวาลซึ่งเป็นวัตถุและชีวิตบนโลกล้วนเป็นราชกิจที่ชัดเจนของพระเจ้า และไม่ได้เกิดจากกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยตัวมันเอง บทที่ 1 ที่ 2 นะคะมีประโยคที่พระเจ้าเป็นประธานก็คือผู้กระทำและคำกริยาถึง 50 ครั้ง แสดงให้เห็นว่าพระองค์เป็นพระผู้สร้าง แล้วก็ลักษณะพิเศษประการที่ 4 ปฐมกาลเป็นหนังสือแห่งการเป็นอันดับแรก บันทึกการสมรสครั้งแรก ครอบครัวแรก การเกิดครั้งแรก บาปครั้งแรก การฆาตกรรมครั้งแรก การมีภรรยาหลายคนเป็นครั้งแรก เครื่องดนตรีชิ้นแรกและสัญญาแห่งการทรงไถ่ครั้งแรก ลักษณะพิเศษที่ 5 พันธสัญญาพระเจ้ากับอับราฮัมที่เกิดขึ้นนะคะที่การทรงเรียกเขานะคะในปฐมกาลบทที่ 12 ถูกทำให้เป็นทางการในบทที่ 15 และรับการยืนยันในปฐมกาลบทที่ 17 เป็นศูนย์กลางของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม แล้วก็ลักษณะพิเศษในประการที่ 6 ปฐมกาลอธิบายถึงจุดกำเนิดของชน 12 เผ่าของอิสราเอล และก็ลักษณะพิเศษประการที่ 7 เปิดเผยให้รู้ว่าวงวานของอับราฮัมเข้าไปอาศัยอยู่ใน ประเทศอียิปต์ได้อย่างไรถึง 430 ปี ซึ่งเท่ากับเป็นการเตรียมการสำหรับการอพยพ ซึ่งเป็นหัวใจของเหตุการณ์แห่งการไถ่ในพันธสัญญาเดิม เป็นยังไงบ้างคะ เชื่อว่าเราจะได้ภาพรวมแล้วก็เข้าใจพระธรรมปฐมกาลมากขึ้นนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ